ขอนอบน้อมและองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ขอกราบคารวะพ่อครู ด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่ง กราบการบันเตและหมู่สมณะทุกรูป อาจจะเดินธรรมสำนึกดี ผู้ใฝ่ธรรมใฝ่ความเจริญในชีวิตทั้งหลาย เดี๋ยวนี้จะเอา เรื่องง่ายๆนะ เรื่อง เงินเนี่ยเงิน เงิน ว่า อันนี้ก็บอกว่า อินัง <laughs> อินังร้อยชื่อ เงินน้ำมันนี่เนี่ยเรียกมันนี่เนี่ยที่ที่จะใช้กันอยู่เนี่ย เงินมันหลายตระกูลเงินของประเทศนั้นประเทศนี้ก็ชื่อต่างกันไปเนาะ เงินของสหรัฐว่า เงินตระกูลดอลลาร์ ของพม่าก็เนี่ยเงินจัด ของเกาหลีก็เรียก เงินอะไร เอ่อเกาหลี ไม่ใช่เงินหยวนนะเงินหยวนของจีน ฮะ หยวน ยอน มีด้วย วอนวอน <laughs> ไม่ใช่ยอน <laughs> ของของของ กัมพูชาเหรอ ฮะ ลาวกีบนะ เงินไทยกับเงินบาท แต่อินเดียก็รูปี ใช่ไหม เออเงินลาวกับเงินกีบ ของ ของ กัมพูชานี่ก็ตั้ง สกุลเงินเขาอะไรอย่างเงี้ยจำ เรียวเหรอเออคุณต่อยนี่จำแม่นนี่นะ ขอบคุณมากนะคุณต่อย เรียวนะ เออเงินเรียวเออ ถ้าเยอรมันก็เงินมาร์กเงินมาร์ก ทางยุโรปเขาก็ใช้ตระกูลยูโรเหมือนกันหลายประเทศเขาใช้ตระกูลเงินใหม่ยูโร ทางอังกฤษก็ เงิน ปอนด์ ปอนด์อะไรไปนะ ก็เปลี่ยนชื่อหลายตระกูล แต่แลกเปลี่ยนกันไปแลกเปลี่ยนกันมา สมบัติผลัดกันชม เงินนี่ก็ว่าร้อยชื่อนะ อยู่ที่มันไปไปตกอยู่ที่ไหนนะว่าไปใช้ยังไงเนี่ยนะเออ เรียกชื่อทำไม ฟังนายโยมหนองจันนะ เมื่ออยู่ในวัด เรียกว่าปัจจัยนี่เงินนี่นะ เออทำไมเรียกปัจจัยนะเออ ปัจจัยมีแค่สี เออปัจจัยสี่มีอะไรบ้างปัจจัยหลัก อาหาร ที่อยู่อาศัย ยารักษาโรคแล้วก็ เครื่องนุ่งห่ม นะปัจจัยสี่ แต่เงินนี่ปัจจัยเสริมเข้ามานะครับ อยู่ที่โรงเรียน เรียกว่าแปะเจี๊ยะ เออเคยได้ยินไหม แปลว่าอะไร ใครใครคนจีนบ้าง คุณดาวนี่มีเชื้อสายจีนแปะเจี๊ยะเงินอะไร เงินใต้ใต้โต๊ะใต้เก้าอี้งั้นเหรอ เงินแปะเจี๊ยะ ในการแต่งงาน เรียกว่า สินสอดเออพวกเรารู้เลยนะสินสอดเรียกชื่อต่างๆกันไปอยู่ที่มันไปใช้ยังไงนะฐานะไหนนะ ในการหย่า เรียกว่า ค่าเลี้ยงดู เออเวลาหย่า <laughs> แล้วแต่งงานก็เลยสินสอด เออก็หย่าค่าเลี้ยงดู เมื่อหยิบยืมใครเรียกว่า หนี้สิน เออเป็นเงินหนี้เงินกู้นะหนี้สินนะ เอ่อ เมื่อหยิบยืมใครเรียกว่าหนี้สิน เมื่อจ่ายให้รัฐบาลเรียกว่าภาษี ในศาลเรียกว่ารือชานี่เพิ่งเคยได้ยินนะ ถ้าจ่ายในศาลเนี่ยรือชา ในบ่อนเรียกว่าชิป คงไม่ใช่ชิปแปลว่าเรือนะ เนี่ยชิปแล้วก็หายไปนะไม่ใช่ไม่ใช่เรือหายนะ <laughs> เออ อยู่บนโรงพัก เรียกว่าค่าปรับจริงไหม เออปรับเอ่ออะไรนะผิดกฎจราจรอย่างโน้นอย่างงี้กับเออ นะ ขับรถเร็ว ฝ่าไฟแดงบ้าง เวลาไฟเขียวไม่ออกไปออกตอนไฟแดงเนี่ยเจอแน่นะ เออค่าปรับนะ นอกนอกโรงพักเรียกว่าใต้โต๊ะ อืม อันนี้ก็ใต้โต๊ะอีกนะ จ่ายให้ข้าราชการเกษียณ เป็นก้อนเรียกว่าบำเหน็จ เงินบำเหน็จนะ เออเกษียณข้าราชการเกษียณนะ จ่ายข้าราชการเกษียณเป็นเดือนเรียกว่าบำนาญ รับตอนตรุษจีน เรียกว่า แตะเอีย <laughs> อั่งเปาอันเดียวกันนะ รับตอนสิ้นปีเรียกว่าโบนัส จ่ายลูกจ้างเรียกว่าค่าจ้างนะเนาะ จ่ายพนักงาน เรียกว่าเงินเดือน จ่ายลูกพี่ เรียกว่าค่าครู เออเป็นไงไปนะ จ่ายลูกน้องเรียกว่าค่าตอบแทน ให้เด็กเรียกว่าเบี้ยเลี้ยง ให้ผู้ยากไร้เรียกว่าทาน บริจาคทานนะ จ่ายหลังจากได้รับบริการที่ดีเรียกว่าทิป จ่ายหลังจากถูกหลอก เรียกว่าค่าโง่ <laughs> เสียค่าโง่ อะไรเสียให้แก๊งกันเลยนะแก๊งที่มันระบาดทุกวันนี้ แก๊งคอลเซ็นเตอร์นะ เรียกค่าโง่ เราอาจจะมีกิเลสตัวโลภเลยเสียค่าโง่ไอ้พวกนี้นะ ฝากธนาคารเรียกว่าเงินฝาก เมื่อยืมธนาคารเรียกว่าเงินกู้ จ่ายให้โจร เรียกว่าค่าไถ่ จ่ายตำรวจเรียกว่าสวย <laughs> สวยกันสวยนะเออนะ จ่ายเมื่อรับบริการที่ถูกกฎหมายเรียกว่าค่าธรรมเนียม เรียกไปแปลกๆนะ ค่าธรรมเนียมจ่ายเมื่อรับบริการ จ่ายเมื่อรับบริการที่ผิดกฎหมายเรียกว่าสินบน เงินนี่นะ มาจ่ายประเภท ผิดประเภทแบบนี้นะ จ่ายให้ประกันเรียกว่าเบี้ยประกัน จ่ายให้ กรณีบาดเจ็บเรียกว่าสินไหม นะ จ่ายให้ชาวบ้าน ตอนเลือกตั้งเรียกว่าซื้อเสียง <laughs> จ่ายให้สสหิว เรียกว่า กล้วยกล้วย เออ เพิ่งเคยรู้ความหมายวันนี้นะ จ่ายให้สสอดอยากปากแห้ง หิวหิวหิวเงินนะเนี่ย ไม่ใช่หิวแสงนะ ถ้าหิวแสงนี่ก็เรียกว่าอะไรอยากดังเหรอเลย อยากเด่นอยากดัง อยากได้หน้าได้ตาอะไรพวกนี้ว่าหิวแสงนะ เนี่ยความรู้เกี่ยวกับเงินนะนะ เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนที่เปลี่ยนฐานะการใช้จ่ายไป ก็เรียกชื่อต่างกันไปนะ อืม อ่าอันนี้ ความ ความรู้อะไรนะ นอก นอกตัวนอกตน อ่า ง่ายๆอ๋อ อ่า อันนี้สโลกฟังสโลกพ่อครูบ้างนะ สโลกพ่อครู อย่างสือสโลก สโลกธรรมเนี่ยเล่มนี้ใครเคยอ่านบ้าง เล่มเขียวๆเนี่ย มี รูปพ่อท่านอยู่ในใบโพเนี่ยนะ พิมพ์มานานแล้วนะ ตั้งแต่มายัง แต่พ่อท่านเขียนมาเรื่อยนะ รวบรวมมาตั้งแต่มายังไม่บวชนะ ฟังเลยนะ คนจนที่แท้ หรือกระยาจกเข็นใจที่จริงนั้น คือ คนที่ขี้เกียจ ไม่ทำงาน ไม่สร้างไม่สรร และแม้มีเงินแล้ว เป็นร้อยช่างพันพันหมื่นหมื่น ก็ยังไม่มีความอิ่มความพอ จะมีแต่ความหวง ความตนี มีแต่ความโลภแล้วโลภอีก <laughs> โลภแล้ว โลภแล้วก็โลภอีก <laughs> โลภตะพื้ตะพือไปหน้าไปได้นะ โลภแล้วโลภอีก เออ ส่วนคนรวยที่แท้ หรือเศรษฐี มีบุญจริงนั้น คือ คนที่แม้มีเงินเพียงสิบบาท ก็ยังเจียดแบ่งให้คนอื่นได้ง่ายๆหรือคนที่แม้ไม่มีเงินเลย ก็ยังเร่งสร้างเร่งสรร มีกำลังกาย ก็ทำงานช่วยผู้อื่นด้วยกายได้ มีแรงสมอง ก็ทำงานช่วยผู้อื่นได้ ด้วยปัญญาอยู่อย่างเบิกบานสดชื่น พระครูเขียนไว้เมื่อ ยี่สิบหก มกราคม สองพันยี่สิบเอ็ด ใครเข้ามาโศกแล้วพศนี้มีไหม นั่งอยู่นี่ไม่มีสักคนเดียว อืมอาตมาก็ยัง เอ่อยังไม่มานะแต่เริ่มเริ่มรู้จักและรู้จักอโศกแต่ยังไม่เข้ามา ใน พุทธฐานอะไร ปีสองสองหนึ่งนะ รู้จักแล้วยังไม่มา ยมประดับนะ อืม สองห้า ปีสองห้าก็ รู้จักสมัยอะไรสวนลุมพินีเปล่า สวนลุม เราก็ไปปรากฏยุคสวนลุมกันนะ โอ้โหฝนตกอย่างกาฟ้ารั่วฟ้าถล่มทลายเลยนะ ตกหนักมากว่าโอ้โหแทบจะเจิ่งนองสวนลุมเลยนะ แม่เจอข้อสอบ ตอนแรกฝนตกหนักนะ ตอนนี้หน้าฝนเนาะ สีมาก็ฝนก็เริ่มตกบางแล้ว ถ้าหน้าฝนฝนไม่ตกมันก็ผิดปกติเนาะ ก็ตกธรรมดาเนาะแต่มีพายุเข้ามา ช่วงนี้ก็พายุที่ กำลังเดินทางถล่มเวียดนามผ่านฟิลิปปินส์มาแล้วก็จะถล่มเวียดนาม บัวลอยบัวลอยเจ้าเพื่อนยากเนี่ยนะเออถล่มเวียดนาม ดูยังไงวะเนาะ อ่วมหรือเปล่าเนาะ แต่ดูดูเส้นทางมาดูในในเฟซเลยนะที่เขาเขาส่งมาเนี่ยเส้นทางมันจะอยู่เหนือ เหนือลาวเหนืออะไรไปทางเหนือเนี่ย ประเทศไทยนี่โดนแค่โฉบโฉบนะ แค่โฉบโฉบนะ ท่านถักบุญเนี่ย ฝนเริ่มตกที่บาลานแล้วเริ่มหนักแล้วนะเออ แค่นี้ไม่ใช่ หัวหัวนะ แค่หางมันนี่นะ ยังไม่ โดยตรงอะไร บัวลอยเนี่ย น้ำท่วม เรามีเรือก็บรราชมีเรือลำใหญ่เนี่ยนะ เรือเล็กเรือน้อยก็มี สมัยปีปีสี่ห้าไงนะ เราอยู่บ้านลาดนะไปจำพรรษาที่นั่นนะโอ้โห น้ำท่วม ตรงตรงเฮือนโซเลอ่ะ มันกอไผ่กอไผ่ยังมีอยู่ที่ฝั่งฝั่งริมริมนะ เราก็พายเรือไปพ่อท่านก็ พ่อท่านก็ ยืนมองอยู่นะ เห็นว่าพายเรือยังไม่เป็นไง ฝึกพายเรือเล็กนะว่ายมันก็ ลอกแกลกลอกแกลกลอกแกลกไม่มันไม่ไปหน้าไปซ้ายไปขวามันมันพายไปให้เป็นบังบังคับเรือยังไม่เป็นไง มันจะเข้ากอไผ่ดิ เออ กอกอไผ่มีหนามด้วยนะ กอไผ่บ้านลำใหญ่อะที่เขามาทำตอก สารกระบุงตะกร้าทำขลามทำอะไรก็ได้เนี่ยกอไผ่กอใหญ่มันจะพาเข้าเผานี่โอ้ดีอะไรจะออกมาคืนได้มันจะถลำเข้าไป เออตอนนี้กอไผ่กอนั้นเดี๋ยวนี้ไม่อยู่แล้วนะ เขาคงเอาออกไปแล้วแหละนะกอไผ่มีหนามนะ แหม เนี่ยเป็นบทเรียนนะ อุปสรรคนี้ทำให้เรารู้จัก ใช้ไม้พายเป็นตัวเป็นตัวบังคับเป็นหางเสืออยู่ในตัวนะ ไม้พายเนี่ย เป็นหางเสือของเรือไปในตัวจะให้มันไปทางไหนให้เรือออกไปตรง จะตรงแล้วมันจะหมุน ถ้าพายเป็นจะหมุนหมุนกลับมาคืนมันไม่ไปหน้าเนี่ย นั่งอยู่ที่ใครใครใครเคยเคยพายเรือบ้าง เออพายเป็นเนาะ พายเป็น พายงัด อ๋อพายงัดเรือโป่งเหรอ เรือโป่งเออโยมเล็กเคยพายเรือโป่ง เนี่ย อืมถ้า ถ้าพายไม่เป็นนี่มันจะหลอกแลกหลอกแหลกหลอกอะไรมันไม่มันไม่ไปตามเป้าหมาย นี่คนไม่เป็น นะ แล้วก็ฝึกจนเป็นถามถามเพื่อนสมณะเออเขาบังคับไอ้เขาดัดดัดไม้พายยังไงบังคับเรือยังไง ถ้าก็ถามที่องค์รู้เนาะ เราเราไม่เคยรู้แล้วก็ถามเนี่ยอย่าอวดดีนะ ไม่รู้ยังไม่ยอมถามอีกถามเพื่อนกันแนะนำให้อย่างนี้ ดัดไม้พายไปมันเรือจะไปตรงไปนะ เอาตัวรอดได้ ไปหัดพายเรือจริงแล้วสมัยปีน้ำท่วมสองห้าสี่ห้าแหละ แล้วก็มี มีเด็กนักเรียนนะ ยุคนั้นพ่อครูให้เปิดโอกาสให้ แข่งเรือด้วย <laughs> แข่งเรือนักเรียนก็ โรงเรียนอะไรแห่งใช่ไหม สามารถที่ขาโรงเรียนโรงเรียนนี้ปฐมโศกสันติโศก ศรีสาโศกบ้านลาด แต่ตอนตอนนั้นอ่าสีมายังนักเรียนยังน้อยอยู่เนาะยังไม่มีเลย พายเรือแข่งเรือกัน น้ำท่วมไม่มีปัญหา ดีกว่าผลแรงเปล่า นี่เพลงเขาร้อง เพลงของสอนคีรีศรีประจวบฟังตั้งแต่เป็นเด็กนะ เป็นเด็กเลี้ยงวัวนะเออ เสียงตามลำโพงงานวัดงานวาต่างๆงาน กฐินงานประป่าเนี่ยก็ ฟังจากลำโพงที่เขาเปิดนะ น้ำท่วมดีกว่าฝนแรง อ่า แต่คนที่น้ำท่วมเขาก็อยากให้น้ำลดเนาะ บางทีก็พูดปลอบใจตัวเอง เออน้ำขนาดท่วมสูงขนาดนะเคียงหัวเข่าเนี่ยนะ เอออย่าว่าน้ำรอระบายเออแบบนี้มันไม่ใช่รอระบายมันขังแล้วนะไม่ใช่รอระบายผ่านไป บ้านลาดนี่ยังดีนะ ไม่ใช่น้ำไหลมาจากภูเขานะมันค่อยเอ่อขึ้นเอ่อขึ้นเอ่อขึ้น เออวันละเซน สองเซนบ้างไอ้นี่มันเพราะเรายังยังขนของอะไรทันมันรู้ว่าเออมันจะขึ้นขึ้นมาจากไหนไม่ใช่มาจาก ทะลักทะเลมาโอ้โหบุ้มบุ้มบุ้มเหมือนภาคเหนือไปเลยเนาะ โอ้เอาโคลนเอาอะไรมาเข้าบ้านด้วย ลอยแห้งแล้วโกยโคลนเหนื่อยอีก นะขนของได้มาทำมันมาเร็วไง ไม่เหมือนทางภาคเหนือมีภูเขาเยอะ ไอ้บ้านลาดเนี่ยแค่ แค่เบาๆนะ <laughs> น้ำมันค่อยไหลมาไม่ไม่มากเลยไม่แรงเท่าไหร่นะ นี่ เออเออขึ้นมาเออขึ้นมาใช่ไหมน้ำเอ่อขึ้นมา นี่ยังดีนะ น้ำที่มันไหลไปเนี่ยทางโคราช แหล่งกำเนิดแม่น้ำมูลเนี่ย ฝนยังตกไม่มากเท่าไหร่ ที่มันไปเนี่ยนะ มันไปทางแม่น้ำชีดิ แม่น้ำชีอยู่ทางอีกเส้นหนึ่งใช่ไหมจากชัยภูมิไปไปโน่นไปขอนแก่นไปอะไรนู่น แม่น้ำชี ไปสารคามไปโน่นแล้วก็ไปรวมที่ อำเภอวารินนะมั้ง เป็น ชื่ออยู่ว่าวารินแปลว่าน้ำวารีวารินแปลว่าน้ำเนี่ยศูนย์รวมน้ำอย่างเนี้ย ไม่สงสัยทำไมน้ำมันเยอะนะ <laughs> รวมทั้งแม่น้ำมูลแม่น้ำชีไง แล้วแควเล็กแควน้อยอีกล่ะ ไม่ใช่สองสายกันมันคลองทั้ง แม่น้ำเล็กแม่น้ำน้อยมันก็ไปรวมลง แม่น้ำสองสายเนี่ย แม่น้ำมูลแม่น้ำชี แล้วก็ ท่วม ถ้าแม่น้ำโขงลดนะ แม่น้ำมูลก็จะไหลลงแม่น้ำโขงได้เร็วถ้ามันเอ่อขึ้นมารับอีกนะ น้ำโขงก็เยอะแม่น้ำมูลก็เยอะแม่น้ำชีก็เยอะเนี่ยเสร็จแน่ ไม่ต้องทำนาย ว่าบ้านลาดจะอ่วม ท่วมขนาดไหนนะ เหมือนปีหกห้าใช่ไหม ปีหกห้าที่ผ่านมาเนี่ยถือว่าเยอะนะ แต่ที่ประวัตินะ ประวัติที่บ้านลาดเมืองเรือเนี่ยตอนนั้นเราเรายังไม่ไปอยู่ยังไม่ไปสร้างยังไม่มีหมู่ชุมชน ไม่มีบวรราชนิโสอะไรยังเรายังไปอยู่ ประวัติเขาไปไล่ประวัติดูว่าอุบลนี่มันท่วมมากปีไหนนะแม่น้ำมูลเนี่ยปีสองพันยี่สิบเอ็ด ท่วมเยอะเลยสูงกว่าสถิติสูงกว่า ที่ผ่านๆมา ผ่านมาก็มากบ้างน้อยบ้าง บางบางปีก็ท่วมแค่ริมมูล ไม่ถึงถนนที่เราอยู่ เออบ้านลาดมันมีหลายระดับ <laughs> มีหลายระดับเหมือนกันนะ สูงที่สุดก็ เฮือนอะไรที่ใหญ่โตที่ไปจัดงานตลาดยะเฮือนอะไรที่สูงสุด บวร สูงกว่า บวรนี่ก็โรงสีเลย เออถ้าท่วมโรงสีก็จบเลยนะ ข้าวที่อยู่ในโรงสีก็จบเลยนะไม่ท่วมโรงสีโรงสีถมไว้สูงมาก โรงปุ๋ยยังท่วมเลยนะ อืมกันปีปีก่อนโน้นปีหกห้าเนี่ย ท่วมเรือนบวรที่พวกเราหนีน้ำจากบ้านจากอะไรไปพักกันนะยังท่วมพื้นเลยนะ ที่เราไปจอดรถจอดอะไรขายอาหาร ขายสินค้าตอนตลาดยะนะ ท่วมขนาดนั้นนะ ทำไมคาดไม่ถึงเลยนะเข็มขัดมันสั้นไงไม่รู้นะ ว่าเฮือนบวรที่ว่าถือว่าเออ ถือว่าแน่ๆนะสร้างถือว่า น่าจะจบแล้วกลับท่วมตามขึ้นมาอีกนะ แหม เราอยู่โคราชนี่เป็นไง มีน้ำที่ไหนมาท่วมบ้าง ท่วมตะตุ่มป่ะ ไม่มี เออไม่มี แต่อย่าลืมนะ สีมาโศกไม่ท่วมก็จริง แต่ประวัติศาสตร์มันเคยท่วมมาแล้ว ปี ห้าสาม ห้าสาม ใช่ไหม ใครจำได้คุณโยมต่อย เนี่ยคุณต่อยโยมต่อยท่วม ร้านมังรัตมสเลย ห้าสี่เลย ห้าสี่ห้าไม่ใช่ห้าสามห้าสี่ ที่เรา พ่อครูให้เราจัดตลาดอริยะนั่นนะถือว่าช่วยช่วยเมืองโคราชให้ซื้อของ ให้ชาวบ้านชาวเมืองมาซื้อของราคาถูกนะ มาจัดเออ เห็นใจ เห็นใจโคราชก็เลยมาจัดตลาดอริยะเนี่ย ท่วม ท่วมร้านมส ข้าพเจ้ากับมหาลัยราชภัฏราชมงคล แถวนั้นโอ้โหท่วม ถึงถึงหัวเข่าไหมคุณต่อยคุณอยู่เนี่ย ในร้าน ถึงอ่ะแข้งเอวไหม แค่เกือบจะถึง เครื่องเจ็ดวันล่ะ เจ็ดวัน นะ มาเยี่ยมเจ็ดวัน แล้วก็ลาจากไป <laughs> น้ำท่วมโคราช แต่ยังไม่ถึงลานย่าโม <laughs> ไม่ถึงลานย่าโมท่วมโคราชยังไม่ถึงลานย่าโมอืม ถ้าถึงยางลานย่าโมอนุสาวรีย์ย่าโมเมื่อไหร่นะถืออาการหนักแล้ว กลับไปยังโรงพยาบาลมหาราช โรงโรงเรียนแถวนั้นน่ะ โรงเรียนสระอารี โรงเรียนอาชีวะอะไรแถวนั้นโรงเรียนอนุบาล เมือง เสร็จหมดแล้วแถวนั้นนะเออท่วม มันมีมันมีลำตะคองไหลผ่านมานั่นแหละ เพราะว่าเขาระบาย ลำตะคองก็ระบายจากเขื่อนลำตะคองเนี่ยนะ เออออกมาว่าเขากลัวเขื่อนมันจะพังนะน้ำในเขื่อนมันเยอะ แต่ปีนี้น้ำเขื่อนลำตะคองเป็นไง แห้งยังรับน้ำได้เยอะนะ ถ้าตกทางเขาใหญ่ทางปากช่องทางอะไรเนี่ย น้ำมันจะเข้าเขื่อน แล้วส่วนมากมันจะตกใต้เขื่อนยังไงไม่รู้นะ มันก็เลยน้ำในเขื่อนก็ยังน้อยอยู่อ่ะ ยังรับน้ำได้เยอะ นะ ปีนั้นมันน้ำมันทางโคราชมันฝนตกเยอะด้วยตกหนักด้วย น้ำในเขื่อนใหญ่ๆก็โอ้เตรียมเขาระบายออกดิ เขื่อนมูลบนบ้าง เขื่อน ลำแชะ เขื่อนลำพะเพลิง เขื่อนลำตะคองเนี่ยเขื่อนใหญ่ๆมันมี สามสี่เขื่อนนี่แหละนะ น้ำประปานี่ก็ ใช้ใช้จากเขื่อนลำตะคอง ในเมืองโคราชเนี่ยนะ แล้วก็เขื่อนมูลบนก็เอามาช่วย เอามาช่วยเขาฝังท่อมาตามถนนสายสองสายสองสองสี่เนี่ยฝังท่อมาช่วย นำถ้าลำตะคองมันแห้งอะนะ มันรับไม่ไหว คนใช้น้ำเยอะ ไล่มาจากสีคิ้วมาน่ะสีคิ้วปากช่องสีคิ้ว สูงเนิน ขามทะเลสออำเภอเมือง แล้วก็อะไร อำเภอ จักราชด้วยเปล่า เอ่อ อำเภอเฉลิมพระเกียรติ ไอ้นั่น ก็ใช้น้ำลำจากลำตะคองนี่แหละนะ หมดเวลา เวลาหมดซะแล้ว